เครียดไม่พอใจพี่โล้นครับ ที่พี่โล้นนะครับ ไม่ยอมไปฟังคำพิพากษาให้ในคดีแบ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 นะครับ ในชั้นอุทธรณ์ก็รู้สึกว่านะครับ จ่ายเงินไปแค่พันห้าหมื่นหมื่นห้า นะครับ จ่ายเงินไปแค่หมื่นห้าให้เขาเขียนอุทธรณ์ให้ นะครับ แล้วก็ ไม่พอใจสิ่งที่พี่โล้นนะครับ ไม่ยอมไปฟัง ผมถาม เอฟ ซี กลับว่า วันนี้ ทุกคนครับหมื่นห้า ที่พี่โล้นได้มากับการเขียนอุทธรณ์ นะครับ มันน้อยหรือมันมากครับ นะครับ แล้ววันนี้ผมได้ข่าวว่า เอฟ ซี ไม่พอใจพี่โล้นอย่างหนักเลย ในนิทานเรื่องนี้ครับ ไม่พอใจอย่างหนักเลย วันนี้เวรกรรมมันก็ตามมาทันนะครับ ทุกท่านไม่ต้องไปรอชาติหน้าคือเวรกรรม วันนี้ครับนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีการลงขัน ในการยื่นฎีกา นะครับ ในคดีของแบะแบะแบะของนาแป้งในนิทานเรื่องนี้ นะครับ ก็จะมีการลงขันกันแล้วนะครับ หลังบ้านแล้วขอทานอีกแล้ว แต่เวลาผมขายของหาเงินค่าทนายฟาร์มมันด่าผม แต่เวลาพวกมึง นะครับ เปิดรับบริจาคลงขันกันเนี่ย พวกมึงไม่ผิด แต่กูขายของผิด ทุกท่านเห็นเห็นอะไรไหมครับ เห็นฟาร์มหน้าด้านหน้าทนของอีแม่นอกไส้ไหมครับ เห็นหรือยังครับ สุดท้ายกลไกกลเกมนี้ อีดำเป็นคนรับเงินเต็มๆ หลักแสนแน่นอนครับ ผมเชื่อว่าเป็นหลักแสนในคดีนี้ เพราะอะไรรู้ป่ะ เอฟ ซี ไม่ได้โอนคนเดียวแน่นอนในการช่วย นะ อีกคนไม่กล้าโอนแน่นอน และคนนู้นคนนี้คนนั้นเสียบปงเสียบเป็ดอีก เห็นไหมครับ เงินจะเข้าเป็นกอบเป็นกำรู้กันหรือยัง รู้กันหรือยังนี่คือขบวนการในการลงขันในการเปิดรับบริจาค เขาเรียกว่าขอทาน แบบนี้เขาเรียกว่าขอทานไหมครับ หืม จะยื่นฎีกายังเดือดร้อน เอฟ ซี เลย แต่พวกผมขายของ ร้อยเอ็ดกับผมขายของเป็นเรื่องครับ บูลลี่ตลอด จะร้องเรียนบ้างจะอะไรบ้างนู่นนี่นั่นบ้าง ผมเป็นมิจฉาชีพบ้างอะไรบ้าง แต่ทีเวลามึงเปิดรับบริจาคลงขันจะยื่นฎีกา พวกมึงคนดีครับ พวกมึงคนดีใช่ไหมครับ หืมหน้าด้านหน้าทนครับ แบบนี้เขาเรียกว่าหน้าด้านหน้าทนคนมันหน้าทนนะครับ เอฟ ซี ถ้าคอมเมนต์ค้างของหัวใจสามดวงครับเพราะมีการรายงานช่องเข้ามากดหน้าจอสองครั้งครับ กดไลค์ผมด้วยครับ กดไลค์ผมด้วยนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าหน้าด้านหน้าทนไหมครับ พี่สุภาพรพี่เพียงฟ้าครับ ผมขายของทำมาหากินสุจริตหาเงินค่าทนายฟาร์ม แต่กลับว่าผมเป็นมิจฉา แต่อีดำคืออะไรครับ อีดำไม่กล้าเปิดตัวครับ ให้อีแม่นอกไส้เปิดตัวแทน เปิดตัวแทนในการเปิดรับบริจาค นะครับตอนนี้เปิดรับบริจาคแล้วนะครับเพื่อจะยื่นฎีกาครับฎีกามีการยื่นแน่นอนครับที่ผมทราบข่าวมาทีมข่าวภาคสนามรายงานมาว่าฎีกา มีการยื่นแน่นอนครับในครั้งนี้ในคดีแบ๊ะแบ๊ะ มันไม่ยอมจ่ายเจ็ดหมื่นหรอกครับคนอย่างอีนี่ไม่ยอมแพ้อีนี่แพ้ไม่เป็นสันดานหมาพี่รัฐาสวัสดีครับ สวัสดีแม่ ดี อี เอ็น ด้วยนะครับ นะครับอีนี่แพ้ไม่เป็นครับเป็นคนที่แพ้ไม่เป็นยอมคนไม่เป็น เสียหน้า เป็นไงครับวันนี้เสียหน้าหน้าแตกกันยับ นะครับเมื่ออีดำแพ้คดีฟาร์มเงียบกิ๊บ เอฟ ซี เงียบกิ๊บ นู่นครับ ไปโทษพี่โหลนครับ พี่โหลนเขียนฎีกาให้แพ้ไปโทษพี่โหลนครับ
รังแคซ้ำซากใช้ Clear Scalp Cuticle Pro ผสานซิลิเนียมซัลไฟด์รังแคดูลดลง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
ยืนหนึ่งทุกบททดสอบ
โหลนครับ อืม พาทัวร์ไปหาพี่โหลนครับพี่โหลนงานเข้าเลยครับตอนนี้ เขียนฎีกาให้แพ้ครับ พวกมึงรู้กันยังอ่ะ ฮะกูถามว่าพวกมึงรู้กันยังอ่ะ พี่โหลนทำคดีไหนแพ้ทุกคดี ขอนไม้ลอยตามน้ำมาก็แพ้เลย จริงปะ เออโม้ไปเรื่อยอันนี้พี่ด่าผมใช่ไหม อืม คดีทุกคดีมันทำแพ้หมด และฎีกานี่ก็อุทธรณ์นี่ก็แพ้อีกแล้ว เออ พวกมึงยังไม่เข็ดกับพี่โลนอีกเหรอ กูแนะนำ การแก้ฎีกาครั้งนี้กูให้มึงติดต่อไปหายกาก <laughs> มึงติดต่อไปหาทนายกาก ให้ทนายกากเขียนให้ นะครับให้อีปอบเขียนสิรอบนี้ใช่ครับพี่สุ พี่สุภา ก็ให้อีปอบมันเขียนสิเก่งนัก เก่งเรื่องกฎหมายแต่ตัวเองไม่มารับทราบข้อกล่าวหา จริงไหมปอบ นะครับตอนนี้นะครับพี่ครับนะ พี่เอ็ม เอ เอ็ม ทีสวัสดีครับคือตอนนี้ทุกท่าน เครียดผมทราบข่าวมาว่าอีดำเครียดครับ มึงขายขายข้าวจีจนหอยดำนะงานเนี้ยมึง มึงขายหมูแดดเดียวจนนะ คางเหลืองอะ ภาษีภาษีแม่งก็ต้องเสีย พี่แมมครับพี่แมมสวัสดีครับพี่แมมโอเคพี่แมม <laughs> จำพี่แมมได้แล้ว สวัสดีครับพี่แมมมึงขายข้าวจีจนหอยแห้งอะ ภาษีมึงก็ต้องเสียเดือนสามหมื่น นะครับและนี่มึงต้องมาเสียค่าชดเชยให้กับไอ้ไหลอีก นะครับ นะขอทานขอทานไปเลย นี่คือเวรกรรมนี่คือสิ่งที่มึงทำเรียมทำบอลเอาไว้อีดำ นี่คือสิ่งที่มึงไปฟังอีบาน ใครอยู่กับอีบานบรรลัยหมดมึงเห็นหรือยังอะ มึงเห็นหรือยัง ฮะ ลำพังทนายต้มยังติดคุกเลย มึงก็ไม่แตกต่างจากทนายต้มในอนาคต จริงไหมครับพี่แมม เออมึงก็ไม่แตกต่างในอนาคต นะครับ อืม มึงจำไว้ให้ดีๆในอนาคตมึงก็ไม่แตกต่างจากทนายต้มหรอกครับ ทนายต้มติดแล้วเดี๋ยวมึงก็ติด มึงรอกูเหอะมึงเชื่อกูเหอะ มึงอยู่กับอีบานไปเรื่อยๆเดี๋ยวมึงก็บรรลัย นะครับเดี๋ยวมึงก็บรรลัยอืม นะครับ ยื่นฎีกามึงยังลงขันกันเลย พี่ปูสวัสดีครับพี่ปู ผมเห็นพี่ปู ผมเห็นพี่ปูในรายการโหนกระแสเลยนะ นะครับ เออมาป้าป้าเลยป้าป้าป้ามาทางนี้มาคิดถึงทางนี้สิมาทางนี้ก็คือทางนี้นี่ครับคดีแพ้ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่านครับผมถึงบอกว่านิสัยพฤติกรรมแม่ๆครับกดไลค์ผมสักร้อยไลค์นะกดหน้าจอสองครั้งครับคนดูเดี๋ยวผมจะพาลูกไปกินข้าวจะพาลูกไปเดินงานวัดไปปิดทองครับเพราะว่า อ่าแถวบ้านมีงานปิดทองที่ผมเคยลงให้ดูครับนะ วัดปุณครับวัดปุณนะครับนะ อืม ไหนทีพอดีลูกกลับมาแล้วครับแล้วก็เดี๋ยววันพุธก็จะคงจะต้องไปรับรถกันนะครับก็ขอบคุณแม่ๆทุกคนนะ นะครับขอบคุณแม่ๆทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่านครับนี่คือสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นคือฟาร์มชิบหายของอีดำ ที่มันกำลังตามมาทุกท่าน นะครับ ตอนนี้ก็ผมก็รู้สึกว่าเครียดดำมันเครียด มันเครียดหลายเรื่องให้ทีครับผมก็บอกว่ามันต้องต้องต้องแจ้งทีว่าเครียดหลายเรื่อง ทั้งคดีฟาร์มด้วยทั้งอะไรด้วยนะครับนะอืมจะสู้ยังไงดีจะไปยังไงดีนี่นะครับ ไปฟังอีบานนะครับ และนี่ยังมีหน้าครับอีบานบอกว่าอะไรครับอีบานบอกว่าคดี ฎีกามีโอกาสชนะ เนี่ยวันนี้มึงแพ้เนี่ยมึงรู้สึกกันยังไงวันนี้พวกมึงแพ้เนี่ยพวกมึงรู้สึกกันยังไงบ้าง มึงบอกว่ายังมีฎีกาคดีของลุงช่างก็ยังมีฎีกาพวกมึงยังซ้ำเติมเขาเลย วันนี้พวกมึงเข้าใจหัวอกยังล่ะ สิ่งที่พวกมึงโดนกันเนี่ย พวกมึงออกมาเยาะเย้ยพ่อพระเอกเนี่ยในเรื่องของการยื่นฎีกาเนี่ยแล้ววันนี้มึงออกมาพูดเองว่ายังมีฎีกายังไม่แพ้ยังไม่แพ้ มึงเข้าใจฟีลยังล่ะ พ่อพระเอกก็ยังไม่แพ้เพราะเขายังมีฎีกา ถูกต้องไหมครับ เออมึงบอกว่าอะไรครับมึงบอกว่าวันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวนะคะยังมียังมีฎีกาอยู่เรายังไม่แพ้นะคะ เออมึงเข้าใจยังอ่ะวันนี้พ่อพระเอกก็ยังไม่แพ้ก็ยังมีฎีกา เออวันนี้พวกมึงรับกันให้ได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะครับก่อนที่มึงจะไปกล่าวหาพ่อพระเอกมึงดูกรณีมึงดูลูกมึงด้วย ตอนนี้ครับคดีเยอะแยะหมดเลยครับนี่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 เดี๋ยวโดนขาหมูที่เมืองกาญสังขะอีกนี่ อีกสองคดีฟาร์มนี่ ขาหมูจะให้สองคดีฟาร์มที่สังขะเมืองกาญนี่ นี่อืมบรรลัยไหมนะครับไปเชื่อไอ้ปอบ บรรลัยไหมครับ นะครับตอนนี้นะครับ